ปัจจุบันนี้เกษตรกรก็ยังรอคอยราคาข้าวเกวียนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่า เรื่องนี้จะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนแต่ที่สำคัญคือว่าในปัจจุบันนี้ ข้าวเริ่มออกสู่ตลาดแล้วก็ปรากฏว่าราคาข้าว ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใครหลายคนคิดหรือว่ารัฐมนตรีบางคนนั้นคุยโม้โอ้อวดว่าจะให้ตันละหรือว่าเกวียนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนั่นเอง ดังนั้น ราคาที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันนี้ผมคิดว่าถ้าสมมติว่าข้าวนาปีออกสู่ท้องตลาดเพิ่มมากขึ้นนี่ผมเองก็คิดว่าราคาข้าวไม่ว่าจะเป็นข้าวมะลิหรือว่า ข้าวเหนียวก็ตามครับมะลิหนึ่งศูนย์ห้าข้าวเหนียวกขหกนี่โดยเฉพาะทางพื้นที่ภาคอีสานในผมคิดว่า จะเป็นราคาที่ตกต่ำมากกว่านี้พอสมควรเพราะว่าถ้าเราดูจากรัฐบาลแล้ว มันก็มีแนวโน้มว่ารัฐบาลนั้นอาจจะอยู่อีกไม่กี่เดือนพูดง่ายว่าเข้ามาสี่เดือนอาจจะอยู่ไม่ครบสี่เดือนก็ได้นะครับสำหรับรัฐบาลดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว่าพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนนั้นรอคอยความหวังเหมือนกับข้าวคอยน้ำข้าวคอยฝนต้นไม้คอยปุ๋ยอะไรประมาณนี้เลยนะครับดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันนี้เราก็ได้เพียงแค่รอคอยเท่านั้นแต่ถามว่ามันจะมีโอกาสเกิดขึ้นจริงหรือไม่อันนี้ไม่มีใครทราบแต่ที่แน่ๆราคาข้าวปัจจุบันนี้บอกว่าเกวียนละตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน นี่มันยังไม่เกิดขึ้น แต่สุดท้ายสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องทำใจแล้วก็ปรับตัวกับมันให้ได้ก็คือว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงการทำนาการทำการเกษตรให้เราสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองอยู่รอดได้มากขึ้นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางของเกษตรทฤษฎีใหม่ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ดังนั้นปัจจุบันนี้เกษตรกรไทยมันมีปัญหาหลายเรื่องหลายราวนะครับที่รุมเร้าเข้ามาไม่ใช่เฉพาะปัญหาสินค้าเกษตรนะครับแต่พอผมไปดูข่าวแล้วก็ศึกษาข้อมูลในหลายด้านก็ปรากฏว่าปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับพี่น้องเกษตรกรไทยแล้วก็เป็นปัญหาที่แก้ยากเพราะผู้มีอำนาจนั้นไม่รู้ว่าจะแก้ให้ตอนไหนทำไมผมถึงพูดแบบนั้นเพราะว่าพ่อค้าคนกลางปัจจุบันนี้นะครับถ้าเราติดตามข่าวดีๆก็จะพบว่ากลุ่มพ่อค้านายทุนบางคนนะครับแอบลักลอบนำเข้าสินค้าเขมรเข้ามาอย่างในประเทศไทยในสมัยก่อนที่ยังไม่มีการปิดด่านกับเขมรนะครับก็ปรากฏว่าพ่อค้านายทุนเหล่านี้เอาสินค้าเกษตรราคาถูกจากฝั่งเขมรเข้ามาเป็นต้นทุนในการผลิตที่ประเทศไทยทำให้ราคาสินค้าเกษตรอย่างเช่นข้าวมันสำปะหลังพวกผักผลไม้ต่างๆนี่เข้ามาขายในประเทศไทยแล้วก็มีราคาที่ตกต่ำลง พอปิดด่านปุ๊บก็ปรากฏว่า มันจะมีปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าการลักลอบนำเข้าสินค้า จากฝั่งเขมรจากฝั่งเพื่อนบ้านหรือว่าการลักลอบทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายหรือว่าเป็นธุรกิจสีเทาสีดำของกลุ่มจีนเทาโดยเฉพาะกลุ่มจีนที่เป็นพวกสแกมเมอร์ครับกลุ่มนี้มีฐานอยู่ในฝั่งพม่า หลักๆใหญ่ๆก็คือพม่านี่ก็โดนทำลายไปแล้วนะครับบางส่วนแต่อยู่ที่เขมรนี่เป็นฐานใหญ่ของระดับโลกเลยนะครับถ้าอยู่ที่ฝั่งเขมรนี่ก็มีลาวบางส่วนนะครับที่เป็นฐานของสแกมเมอร์แต่ถามว่าถ้าไทยมีไหมไทยนี่ก็มีข่าวล่าสุดก็คือว่าตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับก็คือสุขุมวิททำไมผมถึงพูดเรื่องสแกมเมอร์กับพี่น้องชาวนาพี่น้องประชาชนคนไทยเกษตรกรไทยเพราะว่าสแกมเมอร์นี่พอเขาเอาเงินที่ผิดกฎหมายคือเอาเงินที่หลอกลวงคนทั่วโลกหลอกลวงคนไทยนี่แหละครับมาทำธุรกรรมเพื่อที่จะฟอกเงินในประเทศไทยธุรกรรมอย่างหนึ่งที่เขาทำก็คือธุรกรรมในเรื่องของการทำธุรกิจด้านการเกษตร ทำธุรกิจด้านการเกษตรยังไงครับก็คือนำเข้าสินค้าเกษตรจากจีนเข้ามาขายพอเข้ามาขายเสร็จปุ๊บเป็นไงครับกลุ่มทุนเหล่านี้ก็มีการตั้งบริษัทในเรื่องของการติดต่อซื้อขายสินค้าเกษตร แล้วเอาเงินเทาๆหรือเอาเงินที่ได้มาจากการหลอกลวงคนต่างประเทศหลอกลวงคนไทยนี่มาฟอกเอามาทำเป็นธุรกิจให้มันถูกกฎหมายอันนี้เป็นเรื่องจริงครับทำให้สินค้าเกษตรราคาตกต่ำเพราะว่าการที่พวกสแกมเมอร์มาทำธุรกิจในเรื่องของสินค้าเกษตรเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอกครับว่าสินค้าเกษตรที่เขานำเข้าหรือว่าสินค้าเกษตรที่เขารับซื้อนั้นมันจะมีราคาถูกหรือราคาแพงแค่ไหนแรกๆอย่างเช่นทุเรียนนี่อาจจะมีราคาแพงนะครับแต่ปัจจุบันนี้สินค้าเกษตรหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นทุเรียนไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวเงาะละมุดลำไยอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ กลายเป็นว่าพอจีนเทาเหล่านี้มันกุมตลาดได้มันก็กดราคาพี่น้องเกษตรกรกดราคาพี่น้องชาวไร่ชาวสวนชาวนาของเราลง ดังนั้นพอกดราคาลง รัฐบาลก็ได้แต่มองตาปริบๆสุดท้ายเป็นไงครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนชาวนาเกษตรกรไทยทุกอาชีพก็โดนกันหมดเลยนะครับเนื่องจากว่ากลุ่มสแกมเมอร์หรือว่ากลุ่มแก๊งจีนเทาเหล่านี้ เข้ามาฟอกเงินโดยผ่านธุรกิจการเกษตรส่วนหนึ่งครับ ไม่ใช่เฉพาะธุรกิจการเกษตรนะครับที่กลุ่มจีนเทาเหล่านี้เข้ามาฟอกเงินตามที่ผมศึกษาข้อมูลดูมันก็มีธุรกิจแทบทุกอย่างนะครับเช่นสถานบันเทิง ธุรกิจค้าขายธุรกิจพวกร้านอาหารอะไรพวกนี้นะครับ กลุ่มสแกมเมอร์เหล่านี้จะเข้ามาฟอกเงินโดยใช้การเปิดร้านอาหารการขายสินค้าในราคาที่ถูกเพื่อที่จะนำเงินเหล่านี้เข้ามาฟอก ให้มันถูกกฎหมายในประเทศไทยครับถามว่าในเขมรนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเพราะว่าเขาฟอกเงินโดยถูกกฎหมายแล้วแต่ในประเทศไทยเนี่ยมันมีกฎหมายห้ามแต่ การกระทำแบบนี้มันก็มีเห็นอยู่ดาดดื่นเกลื่อนกลาดในประเทศไทยนะครับ ดังนั้นปัญหาที่พี่น้องเกษตรกรไทยต้องเจอหลักๆในปัจจุบันนี้ก็คือ ปัญหาในเรื่องของพ่อค้านายทุนของประเทศไทยเองนะครับที่เห็นแก่ตัวเอาสินค้านำเข้าจากเขมรหรือว่าบางส่วนก็อาจจะมีการลักลอบเกินโควต้านำเข้าเพื่อที่จะมาเป็นวัตถุดิบในประเทศไทย อันเนี้ยทำให้สินค้าเกษตรของพี่น้องเกษตรกรไทยนั้นราคาตกต่ำแต่ปัญหาหนักๆปัจจุบันนี้ที่เราต้องเจอคือว่าการที่แก๊งสแกมเมอร์นะครับเอาเงินสีเทาเอาเงินสีดำที่หลอกลวงคนจากทั่วโลกหลอกลวงคนในประเทศไทยด้วยกันเองนะครับเอามาฟอกเงินโดยการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านค้าร้านขายหรือหนักสุดปัจจุบันนี้ที่พี่น้องเกษตรกรไทยได้รับผลกระทบทั่วประเทศก็คือมาทำธุรกิจด้านการเกษตรแล้วเอาเงินสีเทาสีดำเหล่านี้เข้ามาฟอกเงินในระบบ การค้าขายในภาคการเกษตรทำให้สินค้าเกษตรราคาตกต่ำเพราะถ้าหากว่าแก๊งสแกมเมอร์เหล่านี้ซื้อสินค้าในราคาที่แพงแต่เขามาขายในราคาที่ถูกเขาก็ไม่ขาดทุนทำไมไม่ขาดทุนก็เพราะว่าเขามีเงินสีเทาสีดำในการที่จะนำมาฟอกเพื่อทดแทนการขาดทุนนั่นเองพอสามารถที่จะทดแทนการขาดทุนได้เขาก็สามารถที่จะขายสินค้าเกษตรในราคาที่ต่ำได้ด้วยพอขายสินค้าเกษตรในราคาที่ต่ำได้เป็นไงครับ สินค้าเกษตรของพี่น้องเกษตรกรในเมืองไทยก็ไม่สามารถที่จะขยับราคาขึ้นได้เพราะพ่อค้านายทุนก็จะต้องมีการแข่งขันกับพวกสแกมเมอร์เหล่านี้พวกธุรกิจสีเทาเหล่านี้ในการที่จะแข่งขันซื้อสินค้าในราคาที่พ่อค้านายทุนเขาแข่งกันครับ ถ้าพ่อค้านายทุนจะซื้อสินค้าเกษตรจะซื้อข้าวหรือสินค้าเกษตรอะไรก็ตามนะครับในราคาที่สูงแต่พวกแก๊งสแกมเมอร์เข้ามาทำธุรกิจเขาขายได้ในราคาที่ต่ำพ่อค้านายทุนที่เขาซื้อในราคาที่สูงเขาก็ไม่สามารถที่จะขายได้หรือว่าแข่งขันทางธุรกิจได้เขาก็จำเป็นต้องมีการลดราคาลงอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับมีอยู่สองเรื่องหลักๆใหญ่ๆนี่ที่มันมีผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรไทยแต่ที่หนักๆนะครับก็คือในเรื่องของสแกมเมอร์เลยปัจจุบันนี้นะครับเอาเงินสีเทาสีดำเหล่านี้เข้ามาฟอกเงินโดยผ่านธุรกิจการเกษตรในประเทศไทยดังนั้นปัญหาต่างๆเหล่านี้ในครั้งแรกที่มีปัญหาสแกมเมอร์นี่ก็ไม่มีใครสงสัยหรือว่าไม่มีใครเอะใจหรอกครับว่าปัญหาสแกมเมอร์นี่มันจะลามมาถึงทุกธุรกิจในประเทศไทยลามมาถึงพี่น้องเกษตรกรไทยในปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าแก๊งสแกมเมอร์นี่ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยกัมพูชาเนี่ยเป็นแหล่งสแกมเมอร์อันดับหนึ่งของโลกจนถึงปัจจุบันแต่ไปๆมาๆปัจจุบันนี้ประเทศไทยก็กลายเป็นแหล่งอาชญากรอาชญากรรมทางไซเบอร์หรือว่าเป็นแหล่งสแกมเมอร์เริ่มมีมาพอสมควรแล้วนะครับปัจจุบันนี้ตำรวจก็มีการจับกุมกันได้เยอะพอสมควรดังนั้นก็หมายความว่าในประเทศไทยมันก็มีพวกสแกมเมอร์สแกมเมอร์นี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนคนจีนสีเทานะครับแล้วก็พวกฝรั่งต่างชาติบ้างแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ไม่มากแต่มีเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับอัตราจำนวนที่สูงก็คือคนจีนครับคนจีนที่เป็นกลุ่มจีนสีเทาเป็นกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์ต่างๆนี่ครับเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนี่พวกนี้จะเป็นสแกมเมอร์เยอะนะครับดังนั้น ประเทศไหนก็ตามนะครับที่มีแก๊งสแกมเมอร์ครองเมือง ดูตัวอย่างประเทศเขมรนะครับว่าประชาชนคนเขมรนั้นเขาอยู่กันแบบไหน แล้วก็สินค้าเกษตรเขมรนั้นมันเป็นยังไง อันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยครับว่าเมื่อแก๊งสแกมเมอร์ครองเมือง ประเทศนั้นจะเป็นแบบนั้นดูเขมรเป็นตัวอย่างเลยนะครับ ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ผมจึงเรียกร้องไปยังรัฐบาลเรียกร้องไปยังผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีอำนาจใครก็ตามข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐต่างๆที่มีอำนาจเนี่ยช่วยกันปราบทีเถอะนะครับ ช่วยกันปราบแก๊งสแกมเมอร์ ช่วยกันปราบธุรกิจผิดกฎหมาย ให้คนไทยได้ทำธุรกิจได้อย่างเสรี แล้วก็มีการแข่งขันกันอย่างเป็นธรรมด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าประเทศไทยมีการปราบแก๊งสแกมเมอร์ มีการ ปราบธุรกิจพวกที่มีการฟอกเงินนะครับ โดยเฉพาะการเข้ามาทำธุรกิจด้านการเกษตรแล้วเอาเงินสีดำสีเทานั้นเข้ามาฟอก ผมว่าถ้าเราปราบเรื่องนี้ได้ เกษตรกรจะขายสินค้าเกษตรได้ในราคาที่สูงขึ้นอย่างแน่นอน ในเรื่องของด่านเขมรก็เช่นกันนะครับ ด่านของเขมรเนี่ยผมบอกได้นะครับว่าปิดเป็นร้อยปีไปเลยครับ ชาวบ้านในพื้นที่บางครั้งเขาก็ไม่ค่อยมีใครเดือดร้อนเท่าไหร่ครับ ถึงมีความเดือดร้อนแต่ทุกวันเนี่ยผมเชื่อได้เลยนะครับว่าชาวบ้านกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากคบค้าสมาคมกับเขมรแล้วครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าพฤติกรรมที่เห็นเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขมรนั้นทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ โดยเฉพาะผู้นำของเขมรนั้นเขาก็มีการ อาจจะเรียกว่าฝังชิปไว้ในหัวของประชาชนคนเขมรแล้วว่าประเทศไทยคือศัตรู ตั้งแต่เด็กยันผู้นำ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับ ดังนั้นสิ่งต่างที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยปัจจุบันนี้มันก็เป็นผลพวงมาจากฝั่งประเทศเขมรก็คือในเรื่องของสแกมเมอร์ แล้วก็การนำเข้าสินค้าเกษตรเข้ามาขายในประเทศไทย ทำให้สินค้าเกษตรนั้นมันมีราคาที่ตกต่ำ หนักสุดก็คือในเรื่องของสแกมเมอร์ที่นำเงินสีเทาสีดำมาฟอกในประเทศไทย โดยผ่านธุรกิจด้านการเกษตรนั่นเอง ดังนั้นปัจจุบันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่ารัฐบาลหรือว่าเจ้าที่รัฐจะพึ่งพาได้มากน้อยแค่ไหน แต่ประชาชนคนไทยเอง ถ้ายังอยู่ในประเทศไทย ถ้ายังเป็นคนไทย เราก็ยังมีความหวังนะครับว่าวันหนึ่งเราจะมีคนดีมาปกครองประเทศ วันหนึ่งพี่น้องเกษตรกรไทยประชาชนคนไทยจะลืมตาอ้าปากได้ ไม่ใช่ว่าเราอยู่อย่างไม่มีอนาคตเหมือนบางประเทศที่มีแต่แก๊งสแกมเมอร์เต็มประเทศอย่างเช่นปัจจุบันนี้นะครับ ดังนั้นฝากไปยังผู้หลักผู้ใหญ่รัฐบาลด้วยนะครับว่าปัญหานี้แก้ได้ แต่ไม่รู้ว่าพวกท่านจะมีความจริงใจในการที่จะแก้ไขหรือไม่ อันนี้พี่น้องเกษตรกรไทยประชาชนคนไทยก็รอติดตามดูกันต่อไปครับ